อยากจัดไฟแนนซ์ให้ผ่าน รับรถภายในวัน ห้ามพลาดคลิปนี้นะคะ ข้อที่ 1 คุณต้องมีอายุ 20 บริบูรณ์ 17-18 อดใจรอก่อนนะคะ ให้อายุครบก่อนนะ 2. คุณต้องมีเงินเดือนเป็น 2 เท่าของค่างวดนะคะ คิดง่ายๆ เช่น Toyota Altis ผ่อน 8,000 บาทนะคะ คุณต้องมีเงินเดือน 16,000 บาท แต่ถ้าคุณมีเครดิตดีนะคะ อนุโลมให้คิดรายได้เป็น 1 เท่าของค่างวดได้ค่ะ ข้อที่ 3 คุณต้องไม่มีค้างชำระในบูโร แต่ถ้าคุณมีคุณต้องรีบชำระให้เรียบร้อย และรออีก 6 เดือนนะคะ ข้อที่ 4 คุณต้องมีอายุงาน 4 เดือนนะคะ หรือว่าผ่านโปรเรียบร้อยแล้ว แต่ถ้าคุณเป็นเจ้าของธุรกิจ คุณต้องเปิดทำการมาแล้ว 1 ปี ถ้าคุณมีคุณสมบัติครบตามนี้ มาหาน้องปูได้ที่โชว์รูมกอริลล่าคาร์นวนคร จัดผ่าน 100%เลือกรถให้ถูกใจอนุมัติไวภายใน 30 นาที แถมแหวนทองคำอีก 1 ชิ้น ใครที่สนใจนะคะ คอมเมนต์ใต้ล่างได้เลย ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้องปูด้วยนะคะ